สวัสดีครับ อยู่กับช่องบ้านบ้านรีวิว by ฮอนเองครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมานำเสนอวิธีการ ถอดเปลี่ยนหลอดไฟ Honda Click 110i นะครับ นี่ครับ
Okay. Yeah.
ตัวนี้ก็ใช้งานมาปีกว่าๆแล้วนะครับ เกือบ2 ปี ตอนนี้ไฟต่ำก็ขาดหมดแล้วครับ เหลือไฟสูงติดดวงเดียวนะครับ ทีนี้เราต้องเอารถไปต่อภาษีนะครับ พรบภาษี ต้องเอาไปตรวจสภาพก่อนนะครับ วันนี้ก็ เลยต้องทำการเปลี่ยนหลอดไฟใหม่นะครับ ไม่งั้นต่อไม่ผ่านแน่เลย มา ทีนี้จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยน หลอดไฟครับ มีขั้นตอนยังไงนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับ ก็ต้องแกะน็อตนะครับ มีเยอะอยู่นะครับ ตัวของ Click 110i เนี่ย มีตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ผมพังไปแล้ว ใช้ cable tie รัดไว้ 1นะครับ 2นี่ก็หักอีกแล้ว 3 4ครับ 5อีกฝั่งหนึ่ง 6 7 8นะครับ 8 ตัว แล้วก็ มีข้างหน้าอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ 9 อีกฝั่งหนึ่งก็เป็น 10นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็น 10นะครับ นี่ตัวนี้ เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ แต่รุ่นนี้รุ่นพิเศษครับ มีตะกร้า เนาะ ต้องถอด2ตัวนี้ด้วย ไป เดี๋ยวเราลงมือถอดกันเลย ก่อนอื่นก็ถอดตะกร้านะครับ ตอนนี้เราก็ถอดตะกร้า ถอดได้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาต่อกันที่ น็อต ทั้ง8ตัวเลยนะครับ ล็อกด้วย cable tie ไว้นะครับ ตอนนี้เราก็แกะออกมาแล้วนะครับ นี่ หลังจากนั้น เพื่อให้ง่ายต่อการเปลี่ยน เราก็ ถอดชุดสี ออกมานะครับ นี่ กดตรงนี้ โอเค หลุดออกมาแล้ว กดบิดไว้ทางซ้าย นี่ก็หมุนหลอดมาทางซ้าย ดึงออกมา เลย นี่ฮะวิธีการใส่หลอด โคมไฟมันจะมี ร่องเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาใส่เราก็เอานี่นะฮะเห็นไหม มันจะมีร่องเล็กๆที่หลอดไฟ นี่นะ เอาให้พอดีกันนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนี่ ไปคลายตรงนี้ก่อน จะได้ใส่ง่ายๆ ต้องหาร่องให้ตรงนะครับ ใส่ได้แล้วกว่าจะใส่ได้ ดูตรงนี้นะครับนี่ครับ จะมีเขี้ยวอยู่นะครับตรงนี้ ใส่ให้ตรง ร่องของเขานะครับ ดันแล้วก็หมุนมาทางขวานะครับ แล้วก็อย่าลืมคุมตรงนี้นะครับ ยางนี่นะครับอย่าแกะออกนะครับ แกะออกแล้วต้องใส่คืนนะครับป้องกันฝุ่นเข้าไปในโคมนะครับ ป้องกันฝุ่นป้องกันไอน้ำนะครับ ตอนลุยฝนนะครับ เดี๋ยวเราจะลองใส่ไฟกันก่อนนะครับแล้วก็ทดสอบว่าไฟมันติดหรือเปล่า จะลองติดเครื่องกันนะ ไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาติดปกตินะครับ ไฟต่ำ ติดนะครับ ไฟสูง ติดนะครับ โอเค สำหรับใครที่อยากทำตะกร้าใส่ Click 110i ตัวนี้นะครับ นี่นะครับด้านหลังเป็นอย่างนี้นะครับ ตะกร้าที่ผมใช้เป็นตะกร้าของเวฟ100นะครับ ตัวเก่า อันนี้ดามไว้นะครับ แล้วก็ มีเหล็ก ตรงนี้นะครับค้ำไว้2อันนะครับ ใส่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเจาะ รูกับข้างบนชุดเฟรมไปเลยครับชุดสีไปเลย1ตัว ถ้าเราใส่ก็เอานี้ใส่ก่อน แล้วก็น็อตนี่นะฮะเป็นน็อตยาว เบอร์8นะครับ ใส่น็อต สกรูตัวนี้ช่วยนะครับ เพื่อไม่ให้มันกระพือครับช่วยได้ เพราะคิดไว้แล้วว่า ถ้าวันหลังเราถอดตะกร้าออกเราก็หาสติกเกอร์มาปิดเอาได้นะครับ ไม่ต้องซีเรียสเรื่องนี้นะครับ ตึงมือ คราวนี้ก็แน่น แน่นแล้วนะฮะ ไปจบสมบูรณ์นะฮะ ก็ สำหรับคลิปบ้านๆรีวิว by ฮอนเองครับ กับการเปลี่ยนหลอดไฟ Honda Click 110i ก็ขอจบ การรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากชอบคลิปนี้ก็กดถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ